โอ้กล้วย ลูกสวยมาก กล้วยมาจากจังหวัดยโสธร โอ้ ลูก กลมดิกอ้วนบุ๊บ โอ้โห กำลังเหลืองเลยนี่กำลังเหลืองๆ พรุ่งนี้ก็สุกแล้ว นี่ค่ะกล้วยกล้วย เยอะมาก กล้วย ย่าง ย่างกล้วยกล้วยค่ะ กล้วยมาจากจังหวัดยโสธร โอ้โหจังหวัดเดียวกับหม่ำจกมกเลยกำลังเหลืองด้วยนี่ โอ้โห ลูกใหญ่ๆเป่งๆเลยอ้วนบุ๊บ หวีเบ้อเร่อเลย โอ้โห ดู หวีนึงกำลังเหลืองด้วย ใหญ่มากลูกเบ้อเร่อเลย